โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในเกม Roblox Map Prior Extinction กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะไม่ได้มาเล่นตัวอะไรนะครับ ก็จะมาสปอยอัปเดตที่กำลังจะเข้ามานะครับ อัปเดตที่กำลังจะเข้ามาถึงนะครับ ก็จะเป็นอัปเดต ที่ประมาณว่าจะมีพวกตัวบินมาด้วยนะครับ เท่าที่ผมอ่านมานะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อัปเดตนี้ก็มีชื่อว่า Rise and Fall นะครับ นะครับ ถ้า Rise and Fall แปลเป็นตรงตัวเป็นไทยนะครับ ก็ขึ้นและลงนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกตัวบินนะครับ ก่อนที่จะรับชมนะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ และเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับ ก็ผมจะเล่าต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเท่าที่ผมอ่านมาก็จะ เป็น Rise and Fall นะครับ ก็จะมีไม่ใช่ตัวบินอย่างเดียวนะครับ ก็จะ มีอีกหลายๆตัวด้วยนะครับ ก็จะ และตัวที่กำลังจะเอาเข้ามานะครับ ก็จะมีกอโกซอรัสนะครับ กอโกซอรัสยังไม่ได้ทำโมเดลนะครับ กอโกซอรัส และก็ โอโลโลไททันนะครับ และก็ ทีนอนโตซอรัสนะครับ ตัว3ตัวนี้ยังไม่ถูกทำโมเดลนะครับ แต่ว่ากำลังคิดอยู่นะครับ ว่าจะทำแบบไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนจะมีไดโนเสาร์ตัวที่ rework นะครับ หรือเปลี่ยนท่าทางอะไรพวกนี้ให้มันดูดีขึ้นนะครับ ก็ผมก็ เท่าที่ผมเห็นมาผมก็เห็นมีเจียนกับเจ้าคอนคานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าจะมีไดโนเสาร์รีเมคอีก5ตัว ซึ่งผมหาไม่เจอนะครับ ส่วนตัวที่ทำโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเจ้าเควสโคแอลลาส ไจกันโตแรปเตอร์ และก็เบบิโอซอรัสนะครับ โอ้ ดูท่าตัวนี้ผมจะลืมไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือไดโนคีรัสนะครับ ก็รวมกันเป็น4ตัวนะครับ 4ตัวแล้วนะครับ แต่ผมว่าต้องเอาไดโนคีรัสไว้ท้ายๆก่อนนะครับ เพราะว่าไม่แน่ผมอาจไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมาใน Aquatic หรือ Rise and Fall นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพูด Aquatic ทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็มาดู Rise and Fall ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ไปเจอวิดีโอหนึ่งนะครับของคุณแจ็คโคนะครับ หรือ Developer ของ PE นั่นเองนะครับ คุณแจ็คโคนะครับ ก็ได้ ส่งวิดีโอนี้มานะครับ เป็น Concavenator Remake นะครับ Reanimation นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ Reanimation ดูเหมือนว่า Animation เขาจะเริ่มลื่นแล้วนะครับ ก็ผมชอบดีนะครับ โอ้โห แล้ว โอ้โห ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ก็คือลื่นแบบว่า ชอบมากเลย เป็นแบบว่ามีอิสระมากเลยนะครับ โอ้โห แล้วดูท่าวิ่งสิครับ ลื่นแบบว่า โอ้โหผมกลัวคอมผมรับไม่ไหวนะครับ <laughs> ก็ถ้าใครคอมดีๆหน่อยก็น่าจะได้เห็นกันแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลของ Rise and Fall ผมก็หามาได้แค่นี้นะครับผมที่เหลือผมก็หาไม่เจอนะครับ แต่สำหรับใครที่รู้ว่าผมตกขาดอะไรก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับเผื่อผมตกขาดอะไร เพราะ ว่าผมก็หาไม่ค่อยเจอนะครับ ผมก็หาได้แค่นั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นงั้นก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปผมก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ Aquatic นะครับ Aquatic ตัวนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับ มันมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมาก และอยากให้มันเอาเข้ามาเหลือเกิน นั่นก็คือสไปโนซอรัสนะครับ แม้จะไม่ใช่ไดโนเสาร์ตัวที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าโอ้โหก็มันน่าเล่นดีนะครับ เห็นหน้าตาแล้วมันน่าเล่นดีนะครับ และก็จะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะมาพร้อมกับไดโนคีรัสหรือเปล่านะครับ ที่ผมพูดถึงไปที่มันจะเกี่ยวข้องกับ Rise and Fall เมื่อกี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไดโนคีรัสจะมาตอนไหนนะครับ แต่ว่าสีของสไปโนซอรัสและ ท่าทางแอนิเมชันอะไรพวกนี้นะครับ กับโมเดลนะครับก็ได้เข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะครับ แต่ว่ายังซื้อไม่ได้นะครับ มันอยู่ในหน้าเมนูของเกมแล้วนะครับ ก็ไปเช็คดูกันได้นะครับ แต่ยังเล่นไม่ได้นะครับ ก็รอก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เหรอ ผมก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลย แยกออกไหมครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ ใช่ครับ มันคือไดนาโมไททันนะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวเก่านะครับกำลังจะเข้ามา แต่ทำไมมันถูกลดขนาด เพราะว่ามันจะต้องเอาเข้ามาในโหมด Survival นะครับ เพื่อไม่ให้ขี้โกงนะครับ ผมเดานะ เพื่อไม่ให้ขี้โกง และก็ dev เขาต้องลดขนาดลงนะครับ เพื่อจะให้เหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนั้นไดนาโมไททันตัวมันจะใหญ่นะครับ อยู่ในโหมด sandbox นะครับ แต่อันนี้จะเข้ามาในโหมด Survival ก็จะมา แบบตัวเท่านี้ก่อนนะครับ อาจจะเท่านี้ถาวรเลยก็ได้นะ เหมือนก็เทอโรดอนโตซอรัสนะครับ และก็ตัวอื่นนะครับ โดยเฉพาะเทอโรดอนนะครับ เทอโรดอนเมื่อก่อนมันก็ใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้มันหดให้มันเล็กลงแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาในโหมดเอาชีวิตรอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสปอยข่าว อัปเดตเกี่ยวกับ PE นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ได้สปอยมาได้แค่นี้นะครับ ผมก็ พยายามค้นหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมก็หาได้แค่นี้นะครับ ก็ ถ้าผม ผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือผมรีบหาไปหน่อยนะครับ ไม่อาจจะไม่ได้ดูอะไรมากนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
Screw, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.